เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเทคนิคการใช้นิ้วในการเล่น Delta Force ยิ่งใช้นิ้วเล่นเยอะยิ่งโคตรได้เปรียบเพื่อนๆรู้ไหมในการเล่นเกมแนวยิงเนี่ยถ้าเราต้องการเล่นให้เก่งหรือโกงกว่าคนอื่นเนี่ยการเล่น 2 นิ้วเนี่ยไม่เพียงพอผมบอกได้เลย เราควรจะเล่นขั้นต่ำที่ 3 นิ้วหรือว่า 4 นิ้วเลยยิ่งดีมาก ผมเห็นมือใหม่หลายคนที่ใช้ 2 นิ้วในการเล่น โดยจะใช้นิ้วโป้งมือขวาในการหันหน้าจอและใช้ยิงในนิ้วเดียวกัน บอกได้เลยว่าการทำแบบนี้จะทำให้การหันหน้าจอและยิงได้ไม่ดี เราควรจะต้องแยกนิ้วกันระหว่างการหันหน้าจอและปุ่มยิง ซึ่งตัวอย่างก็จะเป็นแบบในคลิปที่ผมกำลังให้ดูอยู่ โดยเราควรใช้นิ้วโป้งขวาในการหันหน้าจอเพียงอย่างเดียว และเราควรใช้นิ้วชี้มือขวาหรือมือซ้ายในการยิงแทน บอกได้เลยการเล่นแบบแยกนิ้วแบบนี้จะทำให้ได้เปรียบและโกงแบบสุดๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยต้องการเปลี่ยนจากการเล่น 2 นิ้วเป็น 4 นิ้ว เราก็จะมีตัวช่วยในการเล่นทำให้เล่นง่ายขึ้น ซึ่งตัวนี้จะเรียกว่า trigger โดยแบรนด์ที่ผมใช้แล้วรู้สึกว่า touch ดี touch เสถียรนั่นก็คือแบรนด์ของ Grip S ซึ่งวิธีการใช้ก็ไม่ยาก เพียงแค่ตั้งค่าปุ่มในเกม โดยการลากปุ่มยิงและปุ่มเล็งไว้ด้านบน และปรับขนาดกับตำแหน่งปุ่มให้เหมาะสม จากนั้นเอา trigger ไปวางทับที่ปุ่มแล้วใช้งานได้เลย นอกจากนี้ยังมีรุ่นแบบมือโปรที่สามารถตั้งค่าปุ่มได้เพิ่มอีก 2 ปุ่มทำให้เราสามารถเล่น 6 นิ้วได้ บอกได้เลยว่าเล่น 6 นิ้วนี่โคตรโกงสุดๆ และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจ Grip S สามารถกดสั่งซื้อได้ผ่าน Google และอย่าลืมใส่โค้ด Frangkey ด้วยนะ จะได้ส่วนลดอีกตั้ง 30% อยากให้เพื่อนๆลองดูจะได้รู้ว่าความโกงเป็นยังไง